โอ้เบียร์ตัวนี้สามร้อย อืมแล้วก็มีเต่าอันนี้อะไรเลี้ยวผ่านหรือว่าซูกาต้านะ ตัวดำๆน่าจะเลียว อืม มีกิ้งก่าด้วย โอ้แพะแพะ
ได้นะพี่ไม่กัดไม่กัดเดินได้เลยครับ
แพะตัวเท่าไหร่พี่
อันไหนครับแพ้ตัวละแปดพันห้า
แปดพันห้า
อันนี้อันนี้พันอะไรครับ
มีเขาด้วย
ไม่กัดพี่เดินได้เลยครับ
น้องซูครับไปตัวเบลเลอร์เลย
ที่นี่นะครับแปดร้อย
อืม
อันนี้นะครับพันนี้นะ
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดินไปเรื่อย
เบน มึงดูอะไรในกล้องเนี่ย ไม่ดู มันจะลามันด้วย
โอ้อาหารเยอะเลยนิวดูอาหารยัง ไม่มีใช่ไหม โอ้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ แต่งชุดนักเรียนไทยมาเดินเที่ยวนะ <laughs> นักท่องเที่ยวแต่งชุดนักเรียนไทยมาเดินเที่ยว โซนนี้ก็ประกัดนี่ ประกัดประกัดเอาแวะดูประกัดซะหน่อยนะ อืม ก็ประมาณนี้ โอ้ยตัวนี้ สี ประมาณนี้เนาะประกัดว่า สวยงาม
แปดตัว มึงค่าตะเหลี่ย
อืมอ๋ออันนี้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทกัดเก่ง ราคาเริ่มต้นร้อยบาทเหรอครับประกัด เริ่มต้นร้อยบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ตัวนี้สวยอยู่นะสีแดงๆนี่ลายธงชาตินะอ่าเฮ้ยโอ้ธงชาติตัวนี้ หันหันมันหันข้างหน่อยโอ้สวยสวย ไม่หัน <laughs> ไม่หันมาให้ดู ลายธงชาติ ขอบคุณมากนะครับ อ่าเดิน
ร้านหมาเขาพูดกันว่าไงมาถ่ายอะไรเขาบอก
มาถ่ายเดี่ยวได้ครับบอก
เดี่ยวอะไรคืออะไร
ถ่ายร้านเขาเดี่ยวๆอ่ะ <laughs> โซนนี้กำลังปรับปรุงเนาะ จะโล่งๆหน่อย อืมดูโซน ปลากันบ้างนะวันนี้ เจ็ดสิบบาทนะ คนเยอะ
โอ้โหมึงเอาไปวางไว้ตรงไหนหน้าบ้านไหน
ร้อยยี่สิบบาท นี่วันอาทิตย์พอดีตรงกับช่วงวันหยุดยาวนะคนมาเดินกันค่อนข้างจะเยอะนะ อันนี้ก็เย็นแล้วนะ ประมาณสี่โมงได้ สี่โมงเย็นคนยังเยอะอยู่เลยนะ อันนี้ตัวละร้อยแปดสิบบาท โอ้สีสันประมาณอุ้ยอันนี้แก้มป่องเลยบอลลูนหรือเปล่า อันนี้หกสิบบาท อืม
มาไหม
สุมาตราร้อยยี่สิบ ปลาก็ประมาณนี้ อันนี้ปลาอะไร ตัวละยี่สิบบาท อืม ป้ายเขียนว่าบอลลูนหางบ่วง ตัวละห้าสิบใช่บอลลูนหรือเปล่า ขิน อันนี้ก็จะเป็น ไม้ปะการัง เอาไปทำปะการังในตู้ประดับได้นะครับ เป็นพวก ใคร จัดตู้ปลาตู้ไม้น้ำอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นปลาเอาไปใส่ เอาไปเลี้ยงครับใส่โหลใส่อ่างใส่อะไรได้เลย อันนี้อะไรเนี่ย แร่มินตันแห่มินตันแร่มินตัน เต่าเนาะพันอะไร อ่านยากเลยนะ ตัวละแปดร้อย อันนี้เลดเพนเทน ใช่ไหม เขาเขียนอะไรงงๆ สี่ร้อยบาทอ่า กุ้งโอ้มันก็เคฟิตละมั้งเนี่ยอืม เปลือกแข็ง ตัวละหนึ่งร้อย เต่าญี่ปุ่นตัวเล็ก ฮอนฟร็อก สองร้อยบาท alligator ร้อยแปดสิบ อันนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ เจ เจ มอประตูสาม มองเข้ามาก็จะเป็นโซนโซนปลาเนี่ยแหละครับ ไปเดินเล่นโซนนี้กันบ้างนะทุกคน ตัวละห้าสิบบาทส่วนอันนี้ก็ตัวละร้อย อืม ประมาณนี้ อันนี้ตัวละสิบบาทเองอ่ะ ร้านนี้นะ มาดูฮอลันดากันบ้างหนึ่งร้อยบาทหนึ่งห้าแถมหนึ่งกันเลย ริวกินหางยาวห้าร้อยนะหางสั้นสามร้อยฮอหัวหมวกสามสีสองร้อยแปดสิบฮอลันดายักษ์ร้อยห้าสิบบาท ริวกินห้าสิบอ่าแล้วก็มีฮอนฮอลันดาข้างล่างเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทกับสิงห์ สิงห์หนึ่งร้อยบาท ประมาณนี้ อันนี้ก็ฮอเหมือนกันนะแล้วก็มีตัว สองสีห้าสิบนี่ราคาห้าสิบตัวเล็กเนาะ ลูกโป่งห้าสีตัวละร้อย หัวสิง แปดสิบบาท ตัวนี้คนเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน อ่ามาดูฮอตัวนี้ หกสิบห้าบาทเหรอ ห้าแถมหนึ่งอืมหัวสิงแปดสิบ ปลาตัก ห้าแถมหนึ่งตัวละห้าสิบบาท สิบห้าบาทเลย อันนี้อะไรอ่ะอาวนี่เหรอห้าสิบ
แต่ว่าต้อง กว้างนิดนึงถ้าพื้นที่แคบเลี้ยงน้อยๆตัวพอ
ฟูเลสนะหกสิบบาทโอ้นี่ตัวละร้อย ประมาณนี้เนาะเราไปเดินดูตรงอื่นต่อ มา อัปเดต โอ้โอ้โหเกือบโดน <laughs> มาอัปเดตบรรยากาศตลาดเรีย คนเยอะเหมือนเดิม ช่วงเทศกาลวันหยุดนะนี่ก็เป็นตรงกับวันหยุดยาววันแม่นะครับสิบสองสิงหานี้วันนี้มาเดินวันที่สิบเอ็ดเนาะ บรรยากาศคนก็ประมาณนี้เลยเยอะมากเลย อันนี้ก็มีหลายอย่างนะมีทั้งกุ้งโกสกุ้งเคฟิชนะผมมีเต่าซูแล้วมีก็กุ้งแคะอะไรประมาณนี้ หมาน้ำก็มีเนาะสลาแมนเดอร์ตัวนี้แปดร้อยหกร้อยราคาประมาณนี้หางนกยูงก็ตัวละยี่สิบบาท อืมอันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกันหางยูงตัวยี่สิบบอลลูนตัวละสิบ อ่าเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อนะทุกคนเดินไปเรื่อยๆนี่บรรยากาศก็คือ ช่วงสี่โมงนิดๆอ่า นักท่องเที่ยวก็มีทั้งไทยทั้งต่างชาตินะครับผมอันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรหิน <laughs> เอาไว้ใส่ตู้ปลานะไปไว้ประดับอ่าน้ำตกน้ำตกอะไรได้นะนี่ รากไม้อันละสองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีหินดราก้อนอันนี้ หินดราก้อนเก้าสิบบาทหินปาเต้ อืมราคาประมาณนี้เนาะสำหรับสายปลานะใครชอบ อะไรประมาณนี้นะ เปลือกไม้ตอไม้ก็มี แล้วก็จะมีตระกูลทรายนะครับหินกรวดอืมทรายดำก็จะเป็น สี่สิบบาทนะ ทรายขาวทรายทะเลนี่สี่สิบบาทเหมือนกันแล้วก็หินลูกรัง และมีทั้งละเอียดหยาบนะครับผมราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทก็เป็นหินก้อนหินอะไรอย่างงี้อ่ะ <coughs> อันนี้อะไรเนี่ย ก็เป็นคล้ายๆหินเนาะเขาเรียกอะไร เรียกไม่ถูกอีก สุมาตารวม ถุงละหนึ่งร้อย ปลาทองหัววุ้น สุมาตา อันนี้ก็คือถุงละร้อยอ่ะอันนี้ก็จะห้าสิบบาท มีสอดกุหลาบนะอันนี้ ห้าสิบบาทก็จะมีประมาณสิบกว่าตัวเนาะ สิบกว่าตัวอ๋อ มิกนี่คือรวมครับนี่ถุงละร้อยรวม หางยุงห้าสิบ ซูชิ ชื่อน่ากินนี่กันหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็มีนกยุงครับถุงละห้าสิบบาท ประมาณนี้เนาะโอ้โซนนี้ก็อยู่ริมฟุตบาทตรงหน้าเซเว่น นี่เซเว่นตรงนี้เลย ร้านนี้มี ออสการ์ <coughs> สิบตัวสองร้อยออสการ์เนาะอันนี้ มีสองถุงออสการ์แล้วก็เป็นอ่า ตะเพียนหรือตะภาพเนี่ย <laughs> บทเหลืองก็มี หลอดดำตัวนั้น มีสวายเผือกเนาะสวายเผือกยี่สิบตัวร้อยห้าสิบบาท บอลลูนหางม่วงก็มี ตอนนี้ทางเดินจะฟ้างขึ้นนะเพราะว่าเขามีโซนบังคับขาย จะเขาจะทำล็อกขีดไว้เป็นขอบขอบสีเหลืองๆ โอ้ยออสการ์นี่ ตัวละสองร้อยบาทนะ อืมน้องเหมือนจะไม่ไหวไหมวะเนี่ย เออ อาจจะเพลียก็ได้อากาศร้อน กาแดง ถุงละร้อยนะนี้ มีอะไรบ้างอ่ะน้ำผึ้งเผือกอ๋ออยู่ข้างในนะมองไม่เห็นเออข้างนอกก็มีนี่หว่า นี่ไงข้างนอกตัวละร้อย น้ำผึ้งเผือก ตะเพียนสั้นนี่สี่ร้อยบาท กระพงแดง สามร้อยห้าสิบ เทโพโอ้โหชื่อเหมือนแกงเลย นี่ตัวละห้าร้อยบาทอ่ะเทโพสั้นครับ แบบนี้นะ แล้วก็มีเลสเผือกตาแดง ยี่สกว่านี่อ่ายี่สกไทยตัวละอ่าถุงละร้อยยี่สิบ โอเคไปดูต่อเนาะประมาณนี้เลย โอ้โหคนเห็นแล้วท้อ ตอนนี้คนเยอะร้านน้อยนะ <laughs> สิงสิงเล็กสิงเด็กสี่สิบบาท อ๋อสิงดำไม่ใช่สิงเด็กสิงดำสี่สิบบาท แล้วก็ไฮบริด โอ้มองไม่เห็นนะเกิดมันเป็นฝ้าเนาะ สองร้อยบาทไฮบริด อ่าอันนี้ไฮบริดห้าร้อยห้าสิบนะฮะ
ไม่เป็นไร
โอ้ เต่านะนี่ ซูคาต้าแล้วก็อันนี้น่าจะอาดับบ้าด้วย ใช่นะตัวนี้นี่ตัวใหญ่ ขนมหวาน ซูไซส์ประมาณนี้ อืม โอ้โซนนี้ไม่ได้ไปเดินอัปเดตนานเราก็มาดู อันนี้เป็นปลากัดนะ ปลากัดที่โหลเขียนราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะมีหนึ่งร้อยกับสองร้อยประมาณนี้ โอ้ซ็อกเกอร์ มีซ็อกเกอร์นะ แล้วก็มีเต่า
ไปไหนแล้วล่ะ
เต่าญี่ปุ่นใช่ปะ เต่าเขียวใช่เต่าญี่ปุ่นไหม อ่านี่ตะภาพแน่เลย ภาพเผือกอันนี้
เนี่ยสลาแมนเดอร์
เต่า horned frog ornata โอ้ตัวนี้ อันนี้พันหนึ่งนะ
ใหญ่แม่งใหญ่แบบใหญ่
นี่พันหนึ่ง
ใช่ไหมเกียว มันน่ากลัวเต่า
alligator ก็หนึ่งพันบาทนะครับผมกระทิงไฟหนึ่งพัน โทษนะครับขอเดินนิดนึง มีน้องหมาน้ำเนาะ น้องหมาน้ำสลาแมนเดอร์ตัวละหกร้อยตัวนี้
ทำได้นะครับดูได้ครับ
ประมาณนี้ก็ทิ้งอ่าฟิงเกอร์แล้วก็มีไหลทองเก้าร้อยบาท อันนั้นเป็น red tail tiger หนึ่งพันสองร้อย มีกระทิงงูหลามด้วย
ลูกเจ้าแม่นะ
อืม คนเยอะจริงๆโซนนี้โอเค ไปต่อนะครับ อันนี้โซนร้านปลากัดนี่มีปลากัด half moon half moon สี่สิบ ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ มีเมียยักษ์นะห้าสิบบาท อันนี้อะไรมาเล มาเรมาเรโอ้ยมันอยู่ในถุงสีฟูเนาะ <laughs> มองไม่เห็น โอ้ โอ้สวยเลยอยู่ในตู้ ประมาณนี้ ปอมรวมเกรด เอ ห้าร้อยบาทนะ ปอมประดัวนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกรด เอ ก็สี่ตัว อันนี้ห้าตัว เออ ปอมรวมนะ สามร้อยถูกนี้ อันนี้ห้าร้อย ไอเราก็มองว่าเกรด เอ สี่ตัวเนาะ อันนี้อะไร บูสเนป แล้วก็ปอมไทเกอร์ ไทเกอร์ก็ห้าร้อยถุงละห้าร้อยห้าร้อยหมดเลย นี่สามร้อยอันเดียว อันนี้มาลาวีรวม สิบตัวสองร้อยอ่า ประมาณนี้ นี่ก็สิบตัวสองร้อยบาท นกจุงรวมนะ ผู้เมียหนึ่งร้อยนะ นี่อันนี้ วันนี้ตลาดสัตว์เลี้ยงนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะนะ สายสดิ้งนะนี่ สายดิ้งเอาไปเลี้ยงสัตว์นะไม่ได้ไปกิน ถุงละประมาณห้าสิบบาท สามถุงห้าสิบถุงละยี่สิบบาท เออ สดิ้งแดงดำยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบอืม อันนี้เอาไปกินได้ไหมหรือเลี้ยงสัตว์อย่างเดียว เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ หนอน หนอนนก นี่ห้าสิบบาท มีนี่ด้วยชูก้า ฟู้ดอาหารชูก้า นมอัดเม็ด ประมาณนี้ อันนี้อะไรอะ ติงนอนนกอ่ะ อ๋อ จิ้งหรีด อู้ นี่ด้วง กำลังดึดๆเลย
好，咦，坐好看啊，坐好。
เกลือ เกลือทะเลเนาะอันนี้ไว้ใส่ ผสมน้ำในตู้ปลาเนาะ แล้วก็มีโหล โหลก็มีอันอันเล็กก็มีราคาบอกเนาะ อันใหญ่ไม่มี ประมาณนี้ แล้วก็ชุด ชุดอ่าปั๊มออกซิเจนอ่ามีร้อยแปดสิบร้อยยี่ประมาณนี้ โหลข้างบนเนาะสิบยี่สิบคูณสิบ ร้อยสองร้อยยี่สิบบาท ประมาณนี้ แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้ครับ สิบไอ้ยี่สิบคูณสิบสามสิบสี่อะไรอย่างเงี้ย
ปิด
ไซส์ประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ ครับ หกร้อยนะอ๋อ ถ้ามีอุปกรณ์ด้วยก็บวกเพิ่มไปอ๋อพันหนึ่งพันถ้วนครับผม ก็จะมีไฟกับออกซิออกซิเจนเนาะอืมครับผมขอบคุณมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปั๊ม อันนี้ก็เป็นปลาคาร์ฟสามร้อยบาท เป็นปลารวมเนาะสามร้อยก็ใส่ถุงรวมๆก็ไปเลี้ยงในอ่างในอะไรในบ่อ อืม มีหลายสี โซน แถบนี้ก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาหลักๆนะ มีอุปกรณ์เนี่ย หัวพ่น
ถามได้นะ
ออกซิเจนมีกระชอนตักปลา มีอุปกรณ์อาหารปลาอะไรพวกนี้นะโซนนี้เลย ทางไป จตุจักรมิก ห้างมิกจตุจักร
แล้วก็
หมาน้ำตัวนี้ก็แปดร้อยบาทเนาะนี่สีนี้
แล้วก็มีสองสีตอนนี้ขายหมดแล้ว
กุ้ง เต่าญี่ปุ่นสีเหลือง แล้วก็มีสภาพน้ำเนาะครับสภาพเปลือก
ตอนนี้ปลาผมไม่มาใหม่
ปลามังกรห้าสิบบาทมังกรน้อย
เก่าขายหมดแล้ว ปลามันเป็นอะไร ปลาปลาไม่เป็ด
ตะเพียนทอง
ก็โอเค
ก็ประมาณนี้ครับปลา นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะวันนี้เยอะมากเลย เดินเหินก็ <laughs> ลำบากนิดนึงนะแต่ว่าเดินได้อยู่ครับ มาลาวีหนึ่งร้อยบาท บอลลูนห้าสิบ ประมาณนี้เนาะ วันนี้เหมือนจะขายดีเนาะพวกปลาอะไรเนี่ยบอลลูนเนี่ยถุงละห้าสิบแล้วก็กุหลาบ กุหลาบห้าสิบบาท นกยุงก็ห้าสิบบาท
ร้อยตัวเหรอ
โอ้ถุง ถุงใหญ่เลยอันนี้
ครับผม
สองร้อยตัวเหรอครับ
ร้อยตัวครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
ร้อยตัวร้อยตัว
ไซส์ใหญ่ <laughs> อันนี้คราฟอะไรเนี่ยอ่าท้องเอนะแปดตัว ครับคัดเจดครับสี่ร้อยห้าสิบบาท ก็มีรวมๆเนาะนี่สิงห์ญี่ปุ่น สิงห์ญี่ปุ่นอันนี้ห้าร้อยเอ้ยหกร้อยห้าสิบบาทห้าตัว ประมาณนี้เนาะ บางอันผมก็ไม่รู้เนาะผมอ่านไม่ออกผมเขียนไว้อ่าอันนี้ออสการ์มีออสการ์ก็ สอดแดงอะไรประมาณนี้ มอรูนนะด้านบน โอ้นี้สิบห้าตัวเลยอะสี่ร้อยห้าสิบปะครับ อืม โอเค อันนี้ โอ้ปลาเยอะมาก นะ ถุงละสิบตัว สามร้อยแปดสิบไปเลยราคา สามร้อยก็มี โอ้ ครับครับ อืม หมอสีเนาะไม่ใช่นี่ หมอสี ตัวละร้อยก็ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ราคาเท่ากันไหมพี่
ห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบในตู้สองร้อย
อ๋อครับผม โอ้ปลาดุก ปลาดุกเผือกร้อยสามสิบบาท นี่
ตัวไหนนะห้าสิบบาทใช่ครับ ไม่เอาตัวละร้อยตัวร้อยสวยกว่า
โอเค เดินต่อ เดินต่อนะครับ อืม บรรยากาศโดยรวมคึกคักมาก เดี๋ยว อ่า ตรงนี้ก็มี อ่า ตู้ปลาเนาะ มีหลายราคาเลย เดี๋ยวผมพาดูหน่อยแล้วกัน ก็จะมีเนี่ยครับร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยห้าสิบ อืม อันนี้ไซส์นี้ ไซส์นี้ร้อยหกสิบแล้วเนี่ย แล้วก็จะมี อ่า ร้อยยี่ ร้อยสามอะไรประมาณนี้ครับ โหลแบบนี้ก็สามสิบห้าบาท อ่ะ
เพิ่มอีกสิบบาทก็ได้โลใหญ่แล้ว
นี่ ซอยนี้ก็เดินมาจนสุดมันก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็น อ่า มิกจตุจักรห้างมิก แต่วันนี้เดินแค่โซนประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาอัปเดต บรรยากาศตลาดสัตว์เลี้ยงให้ทุกคนได้ชมใหม่นะครับ อืม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะทุกคนนะ สวัสดีครับ
สามประมาณ